มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จ่ายเงินว่างงานโควิด ประกันสังคมช่วยคนว่างงาน จากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด-19 ทางประกันสังคมนะคะ เร่งเยียวยาผู้ประกันตนว่างงานเหตุสุดวิสัย กรณีสถานประกอบการถูกสั่งปิดชั่วคราว จากได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นะคะ นางสาวลัดดา แซ่ลี้ ผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ ในฐานะของรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวถึงความพร้อมในการดูแล ผู้ประกันตนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด-19 ว่าขณะนี้สำนักงานประกันสังคมเร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยา แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อน ให้กับผู้ประกันตนพร้อมให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 ส่งผลให้ลูกจ้างไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการไม่ว่าทั้งหมดหรือว่าบางส่วน เนื่องจากทางราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวเพื่อป้องกันและก็แพร่กระจายของโควิด ตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติ และผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน เนื่องจากเหตุสุดวิสัย อัตราร้อยละ 50 ของค่าจ้างรายวันไม่เกิน 90 วัน ซึ่งขั้นตอนการขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนต้องดำเนินการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนโดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน สบส.2-01/7 พร้อมด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้แล้วก็แนบสำเนา สมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเอง แล้วนำส่งให้นายจ้างรวบรวมแบบ เพื่อบันทึกข้อมูลลูกจ้างตามแบบสบส 2-01/7 และหนังสือรับรองในระบบของ e-service บน www.sso.go.th หรือว่าส่งเอกสารทั้งหมดให้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดเขตพื้นที่ ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายใน 3 วันทำการ นับตั้งแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบของ e-service ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นายจ้าง ผู้ประกันตนนั้นมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร พื้นที่ทั้ง 12 แห่ง รวมไปถึงจังหวัดและสาขาที่ท่านสะดวกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ